สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำกุ้งแก้วหรือว่ากุ้งหวานนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะกุ้งที่เราใช้นะคะอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะเราใช้เป็นกุ้งขนาดเล็กนะคะ ค่ะและเราก็อาจจะตัดตรงที่เป็นส่วนหัวออกนะคะ ค่ะแล้วตรงที่เป็น เข็มปลายแหลมๆออกนะคะเวลาทานจะได้ทานได้ง่ายๆนะคะ ค่ะกุ้งที่เราใช้อยู่ปริมาณ500กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลครึ่งถ้วยนะคะ125 ml นะคะ ค่ะแล้วก็เกลือนะคะ ค่ะเกลือครึ่งช้อนชานะคะ กุ้งนะคะเราก็จะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำก่อนนะคะก่อนที่เราจะไป เคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ ค่ะล้างหลายๆน้ำเลยนะคะสัก 2-3 น้ำได้เลยนะคะล้างให้สะอาดเลย ค่ะล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ค่ะเปิดแก๊สตั้งกระทะนะคะแล้วเราก็จะเอากุ้งใส่ลงไปคั่วก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะครึ่งถ้วยนะคะ ค่ะแล้วก็เกลือ1ช้อนชานะคะ ค่ะแล้วก็ทำการคั่วต่อไปจน น้ำตาลละลายนะคะ แล้วใช้ไฟปานกลางนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ค่ะแล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งนะคะตอนนี้เราก็ปิดฝาเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะแวะเวียนมาคนบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ค่ะเราจะผัดจนน้ำแห้งเลยนะคะ โอเคค่ะแห้งขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะวิธีทำกุ้งแก้วหรือว่ากุ้งหวานแบบง่ายๆนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่าทานกับข้าวคลุกกะปินะคะก็จะเข้ากันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ